สวัสดีครับแฟนๆ Team Tango กลับมาเจอกันใหม่นะครับ วันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงปืนนี้นะครับ CZ Scorpion นะครับผมของผมนะ อันนี้ถือว่าเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แบบแล้ว 100%นะครับผมรู้สึกว่าปืนอันนี้นะครับผมชอบมากแล้วผมแต่งมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมวันก่อนผมลงรูปบน IG นะครับผมจะขายไฟฉายอันนี้นะครับ Olight Odin Mini นะครับผมเอามาติดบนปืนนี้อยู่แล้วนะครับผมไม่ได้มีใครสนใจไฟฉายเลยทุกคนอยากรู้ว่าผมทำอะไรกับปืนนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันแบบละเอียดเลยนะครับว่าผมทำอะไรกับปืนนี้บ้างนะครับผมไงถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์ ครับผม grip นะครับ grip สำคัญมากสำคัญสุดๆเลย ผมเปลี่ยน grip นะครับผมgrip CZ Scorpion นะองศามันเป็นแบบมันจะทำให้มือเราเอียงอะแล้วผมรู้สึกว่าเวลาผมยิงนานๆน่ะมันจะเป็นท่าที่แบบเหมือนกับมือผมอยู่อย่างเงี้ยตลอดนะครับโค้งอยู่อย่างเงี้ยมันจะทำให้เมื่อยข้อมือมาก ผมเลยเปลี่ยนเป็น grip ของ Magpul นะครับผม grip CZ Scorpion ของ Magpul อยู่ที่ประมาณ 3,000 บาทอะไรประมาณนี้นะครับถามว่ามันจับแบบสบายขึ้นมากเลยนะครับชอบมากๆ ถ้างั้นมาที่จุดที่ทุกคนอยากพูดถึงอยากให้ผมพูดถึงนะครับ นั่นก็คือกระโจมหน้านะครับผม กระโจมหน้าอันนี้ผมซื้อมาจาก HB Industries นะครับผม HBI นะครับ มันจะเป็นกระโจมหน้าประมาณ 6 นิ้ว แล้วมันจะเป็นกระโจมหน้าเหลี่ยมของเขา เขาจะมีกระโจมหน้าที่โค้งแบบของ CZ Scorpion ที่อย่างเช่นผมจำได้ว่าคุณไวเขาชอบเพราะว่าเราสามารถที่จะวางนิ้วได้ แล้วมันเหมือนกับมันโค้งลงไปข้างหน้านะครับผม ถามว่าอันที่มันมากับ CZ Scorpion มันดีไหม มันโอเค นะครับมันโอเคมันไม่ได้ดีมากผมชอบอันนี้มากกว่าเยอะเลยนะครับทำไมเหรอโอเคอย่างแรกคือมันเป็นระบบ M-Lock นะครับเราสามารถที่จะติดราง Picatinny จุดไหนก็ได้ที่เราชอบหรือว่าเราสามารถติดของที่สามารถติดบน M-Lock ได้เลยนะครับมันเป็นระบบ M-Lock ถ้าเกิดไม่คุ้นเคยกับระบบ M-Lock ง่ายๆก็คือว่าเราสามารถที่จะไขของเข้าไปได้เลยนะครับแล้วมันไม่ได้ใช้พื้นที่เยอะแบบราง Picatinny ทั่วๆไปนะครับผมอย่างเช่นอันที่มากับปืน CZ Scorpion มันเป็นราง Picatinny นะมันจะมีรางอยู่เลยด้านบนนะครับผมด้านข้าง แล้วข้างล่างอันนี้ก็คือถ้าเกิดเราไม่ต้องการรางตรงไหนเราก็ไม่ต้องใส่ไปนะครับผมมันก็จะทำให้ปืนสามารถจับได้ถนัดขึ้นนะผมก็เลยเอา Picatinny มาติดข้างล่างตรงนี้นะครับผมแล้วก็เอา Magpul Vertical Foregrip นะครับผมมาติดอันนี้นะครับผมนอกจากนั้นนะครับเวลาผมเป็นคนยิงเนี่ยผมก็จะสามารถจับได้แล้วก็มันเป็นเหมือนกับที่จับนิ้วโป้งให้ผมด้วยนะครับผมเหมือนกับเราได้ grip ปืนแน่นขึ้นนะครับผมจะเหมือนกับดึงกลับไปที่ไหล่แล้วก็เอานิ้วโป้งวางไว้ตรงนี้นะครับเหมือนกับเป็นที่วางนิ้วโป้งไปเลยนะครับผมก็ค่อนข้างชอบเหมือนกันความยาวของอันนี้นะครับผมจะอยู่ที่ประมาณ6นิ้วประมาณนั้นนะครับ6นิ้วcharging handle นะครับ charging handle นะผมไม่ได้เปลี่ยนนะผมรู้สึกว่าอันเล็กแบบนี้มันสบายดีแล้วมันจะมีอันที่มันยาวหน่อยนะผมคิดว่าไม่จำเป็นผมว่าแค่นี้ผมถนัดแล้วนะครับไม่มีปัญหาเลยนะครับกลับมาที่กระโจมหน้าอีกนิดนึงนะครับกระโจมหน้าอันนี้ราคานะครับค่อนข้างแพงเลยมันอยู่ที่ประมาณแบบ 20,000 กว่าบาทอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่มันคุณภาพมันค่อนข้างดีนะครับผมคุณภาพมันค่อนข้างดีมากๆเลยอันนี้ผมซื้อตรงมาจากอังกฤษนะครับร้านต่างๆที่แต่งปืนในประเทศไทยไม่มีใครมีนะครับแล้วถ้าผมจะสั่งจากอเมริกาเขาจะไม่ส่งเข้ามาประเทศไทยเพราะว่ามันมีสิ่งเรียกว่า ITAR International Trafficking of Arms Regulation นะครับผม เมื่อกี้ผมพูดไปอาจจะไม่ฟังไม่รู้เรื่องเลยตอนแรกผมก็อ่านผมก็ไม่เข้าใจนะครับผมแต่ง่ายๆคือมันเป็นกฎที่อเมริกาไม่อยากส่งของที่เกี่ยวข้องกับปืนไม่ว่าจะเป็นไฟก็ตามนะครับผมเข้ามาประเทศต่างๆที่เขาคิดว่าเป็นประเทศที่มีสิทธิ์มีพวกก่อการร้ายนะครับผมเขาก็จะไม่ส่งเข้ามาประเทศไทยนะครับเราสามารถที่จะรับของแบบนี้มาจากต่างประเทศได้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้ถือว่าเป็นอุปกรณ์ปืนมันแค่เป็นอุปกรณ์การกีฬาอะไรประมาณนี้นะครับไม่มีปัญหาเลยแล้วเราสามารถที่สั่งจากต่างประเทศได้แต่ว่าเวลาเราสั่งมาจากต่างประเทศแล้วเนี่ยต่างประเทศจะส่งมาให้เราหรือเปล่านั่นคืออีกเรื่องหนึ่งอย่างเช่นอังกฤษนะครับผมไปซื้อจากร้านที่เขาขายอุปกรณ์ Airsoft นะครับ ร้านอุปกรณ์ Airsoft อันนี้มันเป็นร้านที่แบบไฮโซหน่อยเขาจะแต่งปืนด้วยอุปกรณ์จริงนะครับอย่างเช่นกระโจมหน้านี้มันไม่ใช่กระโจมหน้า Airsoft นะครับเป็นกระโจมหน้าสำหรับ CZ Scorpion 9 มม เลยแต่ว่ามันเป็นกระโจมหน้าที่ขายในร้าน Airsoft ผมก็ถามเขาว่าอันนี้ของจริงไหมเขาบอกของจริง 100% มาจากอเมริกาเลยนะครับผมก็เลยสั่งจากเขานะครับผมแล้วก็เอาเข้ามาอย่างที่บอกราคาเบ็ดเสร็จแล้วประมาณแบบ 20,000 บาทนะครับผมถามว่าแพงไหมแพงถามว่าดีไหมดีถามว่าคุ้มไหมคุ้ม happy มากเลยที่ได้กระโจมหน้านี้นะครับกระโจมหน้านี้เป็นเหมือนกับสิ่งที่ทำให้ปืนอันนี้เป็นปืนอันนี้เลยนะครับจริงๆแล้วทั้งกระโจมหน้าแล้วก็พันท้ายนะครับผมรู้สึกว่าทั้งสองอย่างนี้เวลาใส่มาแล้วมันทำให้ถนัด มือมากเลยนะครับผมอันนี้เข้าไหล่แบบแน่นมากเลย สามารถที่จะปรับได้ด้วยนะลืมบอกไปนะครับ ปรับได้ว่าต้องการเท่าไหร่นะผมจะทิ้งไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็โอ้โหมันทำให้แบบว่าการยิงเสถียรขึ้นการจับดีขึ้นนะครับผมมีที่วางอุปกรณ์ได้มากขึ้นนะครับ อันนี้ผมแนะนำมากๆเลยนะครับ HB Industries CZ Scorpion กระโจมหน้านะครับผม 6 นิ้วนะครับผมแนะนำอันที่เป็นเหลี่ยมนะครับ อย่าซื้ออันที่โค้งนะครับสิ่งสุดท้ายที่ผมอยากพูดถึงที่อยู่บนกระโจมหน้านี้ก็คือไฟฉาย Odin Mini อันนี้นะครับผมเป็นไฟฉายที่ผมชอบมากๆเลยนะครับผมอันนี้ ทางผมขายอยู่นะครับไฟฉายอันนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าผมขายแล้วแล้วก็ผมมาพูดถึงในข้อดีอย่างเดียวนะครับ ผมบอกได้เลยว่ามันเป็นไฟฉายดีมากเหตุผลที่ผมขายเพราะผมรู้สึกว่ามันเป็นไฟฉายที่ผมชอบมากแล้วราคาดีมาก ราคาอยู่ที่ประมาณ 4-5,000 บาทนะครับผม เป็นไฟฉายที่เยี่ยมเลยแล้วมาพร้อมอุปกรณ์ทุกอย่าง เดี๋ยวอนาคตผมจะมีวิดีโอเกี่ยวกับไฟฉายอันนี้เลย แต่ก่อนอื่นผมแค่อยากโชว์ฟีเจอร์ให้ดู ผมไปซื้อสลิงถูกๆจากจีนอันนี้แบบไม่กี่ร้อยบาทเองอะก็แต่ใช้งานได้ดีนะครับ แล้วก็ง่ายๆเลยนะ มันจะเป็นตัวแบบนี้ เห็นไหมครับ เนี่ยมันจะเป็นเห็นไหมมันจะเป็นตัวเกี่ยวแบบนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะเกี่ยวเข้าไปได้เลย นะฮะ แล้วก็ช่วงที่เราอยากวางปืนลง เราก็ถอดออก แค่นี้ง่ายๆเลยนะครับผม นี่ก็คือ CZ Scorpion ของ Team Tango เสร็จสมบูรณ์แบบขอให้มันหน้าตาเต็มๆหน่อยนะครับ นี่ครับ นี่คือ CZ Scorpion ของ Team Tango แบบสำเร็จรูปเสร็จแล้วเลยนะครับผมคิดว่ามันเป็นปืนที่สวยมาก มันเป็น SMG ที่ผมชอบมากที่สุด ชอบยิงมากที่สุดนะครับผมก็เลยซื้อมานะครับผมตั้งแต่ผมได้มานะครับผมก็พิจารณาว่าควรจะแต่งยังไงดีให้ปืนมันดีขึ้นนะครับผมนี่แหละคือ setup ที่ผมต้องการ ผมรู้สึกว่าปืนอันนี้สมบูรณ์แบบแล้วผมไม่น่าจะต้องทำอะไรกับปืนอันนี้ เต็มที่เลยอนาคตผมอาจจะเปลี่ยนอันนี้เป็น dot EOTech อะไรประมาณนี้นะครับผมนอกจากนั้นผมคงจะทิ้งไว้แบบนี้เลยนะครับผมชอบทุกอย่างเกี่ยวกับปืนนี้นะครับผมนี่ก็จะเป็นการพูดคุยเกี่ยวกับ CZ Scorpion ของ Team Tango แบบสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับผมยังไงถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับผมอุดหนุน Team Tango ได้นะครับเรามีเสื้อเรามีซองปืนเรามีอะไรต่างๆนะครับผมเดี๋ยวเสื้อเนี่ยตอนนี้จะสต็อกค่อนข้างต่ำนะครับไม่รู้ว่าดูวิดีโอนี้ตอนไหนนะครับผมแต่สมมติว่ามันออกไปใหม่เสื้ออาจจะน้อยหน่อยนะครับเดี๋ยวประมาณ 2 เดือนนะครับจะมีเสื้อมาเข้ามาอีกหลายตัวเลยนะครับผมแล้วตอนนี้ถ้าเกิดอยากสนับสนุน Team Tango นะครับอยากมาเจอผมผมจะสอนยิงปืนเป็นคอร์สprivate นะครับผมไม่ว่าจะเป็นปืนสั้นหรือ SMG พวกนี้นะครับยังไงถ้าเกิดสนใจติดต่อลิงก์โซเชียลมีเดียของ Team Tango ได้เลยนะครับผมทุกคนขอบคุณมากครับเดี๋ยวเจอกันคราวหน้า So smooth ปู is punani Peace.